ปลายเสือครับ เสือบักพร้าวนะครับ งามๆ เลยครับนี่ งามครับพี่น้อง นี่ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำนะครับ หั่นเบิ่งนำครับผม <coughs> แจ่ว สวัสดีครับ บ่าวจักรตรี สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้ได้เป็นเมนูนี้นะครับ นี่ครับผม ปลายเสือครับ เสือบักพร้าวนะครับ งามๆ เลยครับนี่ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ มาเป็นชิ้นเป็นตอนครับผม สิมาซอยจุนะครับ กับแจ่วขมๆ คือเก่าแหละพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องครับผม ข้างบ้านมันเฮ็ดงานนะครับ จะมีเสียงดังจักหน่อยครับผม ผมก็บ่ว่ากันนะครับ ก่อนที่ไปหน้ามาหลังก็ขออนุญาตแก้คาวจักหน่อยครับ โอ้ย ขมคัก ฮ้อนท้องกับวับ ได้บีมานำครับมื้อนี้ แจ่วเพี้ยนะครับ เพี้ยหัวพุงเหนียวๆ คือเก่าแหละพี่น้อง ใส่ไปเลยครับนี่ นี่มาเบิ่งเสือนำกันครับผม แบบใด งามครับพี่น้อง นี่ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำนะครับ หั่นเบิ่งนำครับผม <coughs> ต่อเติมบ้านนะครับ อยู่ข้างๆ บ้านครับ ก็สิดังรบกวนแหน่จักหน่อยครับ บ่เป็นหยังครับผม มาแซมๆ กัน นี่ครับผม ได้แบบนี้เลยนะครับ โอ้ย แจ่ว ขมลำ ได้ข้าวเหนียวมานำครับมื้อนี้ ทางไกลทางไกลมาแซมๆ กันเด้อครับ นี่พี่น้อง ใส่จังซี่เลย งามครับพี่น้อง มาแซ่บหมดเลยพี่น้อง ปลายเสือมันจะ เป็นแบบนี้ครับ ปลายเสือ ครับ เสือสุกของมัน จะได้หลายเมนูครับผม ของแซ่บขึ้นอยู่ผู้มัก น้องปาน ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบแบบนี้เด้อพี่น้อง ผมก็สามารถเลื่อนผ่านได้ครับผม มักไผมักมันครับ คนที่แซ่บก็มาแซ่บๆกันครับผม ปลายเสือ มาแบบนี้เลยครับนี่ แจ่วเผ็ดขนาด ตื่นดึกๆ ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ เป็นเอาปลายเสือนะครับ มาซอยจุนะครับ ไปพี่ให้น้องเบิ่งนะพี่น้อง แซ่บอีหลีครับผม สดๆ นะครับ ดึงๆ เลยนะครับ กับแจ่วขมๆ นะครับ มาฝากพี่ต่อน้องในมื้อนี้ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรี ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวจักรตรีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ